นี่เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น ซูเปอร์ไลท์เวทของมวยไทยวอริเออร์ด้วย
ครับ
พิกัดน้ำหนัก หกสิบหก กิโลกรัม
ครับเป็นปอนด์นี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับซูเปอร์ไลท์เวทซึ่งน้ำหนักนี้นี่แสนชัยบอกว่า ปกตินี่ครับแสนชัยชกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบนี่ถือว่าโอเคครับแต่วันนี้ ขึ้นมาต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบ ด้วยความสูงของแสนชัยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเท่านั้นนะครับถือว่าตัวเล็กนะครับเป็นชายไทยที่ตัวค่อนข้างเล็ก ถ้าเทียบกับมาตรฐานความสูงของเด็กทุกวันนี้นะครับของเด็กไทยทุกวันนี้ แต่เหลือเชื่อครับว่าภายใต้ความสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรของแสนชัยนี่แกมีกล้ามเนื้อนะครับ มีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง ส่วนนี้ ลิเกอร์หมูทู่นะครับแต่ผมไม่อยากเรียกชื่อแก หมูทู่นี่ถ้าเกิดเรียกกันเป็นภาษาไทยเรียกหมูทู่ก็ฟังดูไม่ค่อยดีถ้ายิ่งเรียกอย่างหมูตู้นี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ไม่ได้ครับนี่มีเชื้อสายมองโกด้วยนะ
ครับเพราะฉะนั้น อ่าเขามีเชื้อสายมองโกครับเรียกว่าเจ้าเอ๋อนะครับน่าจะฟังดูแล้วเออเหมือนพระเอกหนังจีนหน่อยนะครับก็เจ้าเอ๋อนี่ถือว่าเป็น ยอดมวยของจีนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เห็นชื่อแมนจูแบบเออชื่อแบบออกมองโกแมนจูแบบนี้นี่ ไม่ทราบว่าน่าจะมี พื้นฐานทางมวยปล้ำของแมนจูหรือว่ามองโกด้วยนะครับ
อัด กีฬาประจำถิ่นเขาเลย
ครับ ครับ
ก็ในโอลิมปิกเกมครั้งนี้นี่นักกีฬาของกวางเจานี่ก็ได้เหรียญทองด้วยนะในประเภทพวกมวยปล้ำมวยยูโดอะไรพวกนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ซึ่งมวยปล้ำในแบบของจีนนะครับ บางที Muay Thai เราเคยปะทะมาแล้วนะครับเราจะใช้ชื่อเรียกกันว่ามวยสารต้าแล้วก็มักจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับ Muay Thai นะครับ Muay Thai เรานี่ไปชกที่จีนนี่เจอมวยสารต้านี่มักจะเรียบร้อยนะครับนี่ดูลีลาการไหว้ครูของ จอมมวยสารคามนะครับ
วันนี้โจทย์อีกข้อหนึ่งก็คือ โชว์การไหว้ครูให้ชาวจีนได้ชมด้วยอย่างสวยงาม ส่วนนักมวยของจีนนี่ไม่มี ลีลาตรงนี้ก็ใช้อาศัยการยืดนี่ครับท่านพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรท่านพลเอกทวีปจันทรโรจน์ครับ สองกำลังสำคัญที่ผลักดัน Muay Thai ก้าวโกอินเตอร์ และนี่เป็นแม่เหล็กสำคัญของเรา แสนชัย
แสนชัยนี่รำสวยนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็รำเซิงหมอลำขึ้นเวทีครับ แสดงออกถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นเลยนะครับและตอนนี้ก็มาร่ายรำใน กระบวนท่าต่างๆของการไหว้ครู Muay Thai ครับ เมื่อสักครู่นี้ถ้าหากว่าสังเกตดีๆนะครับจะพบว่าขบวนที่นำ แสนชัยขึ้นเวทีนะครับจะเป็นนักรบไทยนะครับแต่งชุดนักรบไทยขึ้นมานี่มีนักมวยดังหลายคนนะครับมา เป็นรับบทเป็นนักรบไทยนะครับ คนหนึ่งที่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็น เราพูดถึง
สม เดี๋ยวมนัสบุญจำนง
อ่าครับเราพูดถึงวีรบุรุษเหรียญทองโอลิมปิกนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็มนัสก็มาครับวันนี้มนัสมาเองนะครับแล้วก็ยังมีซีอุยสสุนันทชัยนะครับก็มาเป็นร่วมมาแสดงแบบเป็นนักรบไทยนำแสนชัยขึ้นเวทีวันนี้ด้วยนะครับ แสนชัยแน่นอนครับเตี้ยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างที่บอกก็ว่าแสนชัยนี่นอกจากจะมีกล้ามเนื้อที่ แข็งแรงแล้วนะครับสำหรับวัยสามสิบสองปีนี้ถือว่าปึกมากๆในกล้ามเนื้อของเขานั้นยังมีทักษะที่สุดยอด นะครับ
แต่โจทย์วันนี้โจทย์วันนี้หนักนะ
ครับ
คือชกกับเจ้าถิ่นแล้วมาเผยแพร่
โจทย์ว่า
Muay Thai แล้วเขาชกกับเจ้าถิ่นจะยังไงออกแบบไหน
ครับ
ให้ประทับใจ
แต่เป็นแสนชัยที่ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งการโชว์นะครับแห่งการโชว์ Muay Thai เพราะว่าแสนชัยนี้ไม่ได้ชกแค่ชนะอย่างเดียวนะครับปัจจุบันนี้
ให้ประทับใจด้วย
ต้องชกให้มีลีลามีความแตกต่าง นะครับว่าอ่ะมวยอย่างแสนชัยนี่ค่าตัวนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเนี่ย เขาได้มายังไง ไม่ใช่แค่ว่าชกชนะนะครับ ต้องชกให้ประทับใจ
แต่วันนี้มากกว่านะ
ครับ
มากกว่านะ มากกว่าแสนห้านะ
ครับอ่า
อ่า
และได้รับการเซ็นสัญญาเข้ามาอยู่ในสังกัดของ Warrior นะครับ Muay Thai Warrior มี สี่แสนบาทแน่ๆนะครับอาจจะชกกี่ Fight เนี่ยอาจจะสักสองสาม Fight นะครับแต่วันนี้มีแสนชัยนี่มีหลายแสนบาทแล้วนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วง ช่วงทำเงินของเขาเลยแม่ดูลีลาการดึงหลบนะครับ
ดูครับอ่า
โอ้นี่แหละครับ เครื่องหมายการค้าของแสนชัยนะครับท่าม้าดีดกะโหลก
กรรมการปิยะเหลงสุดใจครับ
เห็นแล้วยังยิ้มเลยนะครับ
ยิ้มไปเตือนเล็กน้อย
นี่แต่ กระบวนท่านี้นี่ใช้ในเวที Muay Thai ในกติกา Muay Thai แบบ ถูกต้องไม่ได้เอ้า
เอาเอา
ขวา กดเข้าไปนะครับสุดมีเอียงนิดๆลุก
หมัดก็หนักครับแสนชัยเพราะว่าเคยชกสากลมาแล้ว
ครับแม่ดูครับโชว์ทุกอย่างนะครับนี่ เราเพลินเลยครับดูกันเพลินบางทีบรรยายบรรยายอาจจะบรรยายไม่ทันนะครับแสนชัยนี่โชว์ทุกอย่างครับมีกระโดดถีบหน้าบาทาลูกพักนะครับโดดเกี่ยวนะครับที่อย่างที่คล้ายๆล้อเกวียนอย่างที่เรียกกันว่าม้าดีดกะโหลกมีหมัดนะครับหมัดคอยฉกจังหวะ กดเข้าไปอ้าวมีนะครับมีมีบ้างนะครับโต้บ้าง เจ้าเอ๋อนะครับ แสนชัยเข้าไปครับเหมือนจะเกาะแต่ไม่เกาะนะครับผลักออกมาหาจังหวะหาจังหวะทำครับ เก่งแข้งซ้ายนะครับ เก่งแข้งซ้ายครับดูครับว่าจะออกอาวุธอะไรครับจะเลือกออกแบบไหนแสนชัยนี่ถือว่า เป็นประเภทตามสั่งนะครับเป็นนัก Muay Thai ประเภทตามสั่งสั่งออกแข้งได้ครับออกเข่าได้ศอกได้ทุกอย่าง เตะซ้ายขึ้นสูงครับ
ทำท่าจะถีบ
คือดูการดูแสนชัยชกนี่ถือว่าเป็นความเพลินเป็น entertainment นะครับไม่ใช่ Muay Thai ที่จะต้องจ้องชนะค้าคานกันอย่างเดียวนะครับดูแสนชัยชกนี่ดูเหมือนดูศิลปิน
ดึงนิดเดียวนะเมื่อกี้หลบ
ครับ เหมือน
พ้นรัศมีแข้ง
ครับ เป็นศิลปะนะครับของการชกของแสนชัยนี่ดูเพลินๆนะครับดู สวยงามโอ้ยสวยไหมครับสวยไหมครับ
โอ้ ย
โอ้โห
ทำท่าจะต่อยแล้วศอกครับ เสียงปรบมือเนี่ยเป็นเสียงปรบมือของชาวจีนนะครับโอ้โหที่เข้ามาชม
นี่ครับดูแล้วต้องปรบมือนะครับขนาดคู่อื่นเขาอาจจะดูกันเฉยๆนะครับดูกันนิ่งๆแต่คู่นี้โอ้โหดูครับอาการของ เจ้าเอ๋อ เลือดนะครับที่ไหลไหลออกมานี่โดนเข้าไป ครึ่งปากครึ่งจมูกนะครับ
ยังฟื้นไหมฮะ โอ้ต้องไปขอโทษครับ ทำท่าจะชก
ดูครับ
ชกชก โอ้โห
โอ้โหชัดนะครับ โอ้โหชัดเจน ชัดเจนจริงๆครับ เป็นการชนะน็อกที่เฉียบขาดอย่างยิ่งนะครับของแสนชัย พี เค แสนชัย Muay Thai ยิมนะครับในวันนี้ครับ เอาชนะน็อกนักมวยจีน
คุณศรีเมืองสินะ
ฮ่าสีเมือง
แสนชัย Muay Thai ยิม
แสนชัยที่ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นนักมวยอิสระนะครับแต่ก็ฝากซ้อมอยู่ที่สิบสามเหรียญพระรามเก้าครับ
ชัยสิทธิ์ชินวัตรขึ้นมอบรางวัลเพื่อเป็น
ท่านพลเอกชัยศรีชินวัตรครับประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน
ซุปเปอร์มินิเวทของมวยไทยวอริ
Muay Thai วอริเออร์เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขึ้นมอบ เข็มขัดแชมป์ของซุปเปอร์ไลท์เวทให้กับแสนชัย
โอ้โหดูลีลาครับเนี่ยครับม้าดีดกระโหลกนะครับใช้ที่เวทีเมืองไทยนี่เวทีมาตรฐานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามือนวมไปสัมผัสพื้นนี่ถือว่าผิดกติกา แต่มาใช้โชว์อย่างนี้ไม่ผิดกติกาครับ
มีคู่แข่งแล้วธงชัยแม่งตายธงชัย ธงชัยใจดีนะ ตีกอล์ฟ วันละแสนอันนี้ครับ ยกเดียวครับ